ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ คณะสงฆ์ทั่วประเทศ โดยกรรมการมหาเถรสมาคม กำหนดให้พระภิกษุสามเณรทั่วประเทศ เจริญพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันพระราชสมภพ ทุกวันที่ ยี่สิบแปด เฉพาะในกรุงเทพมหานคร เจริญพุทธมนต์ถวาย ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และ ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี เพื่อให้พระองค์ทรงหายพระประชวรดังกล่าวแล้ว โดยอาราธนาพระสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูป นั่นคือเจ้าวาด รองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาด ในกรุงเทพมหานคร ไปเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิ ทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิ เอเตนะสัจวัชเชนะ มหาเตโชเจวะ มหาปัญโยจะ มหาโพโคจะ ภะวันตุเม นิพพานปัจจโยโหตุ ซึ่ง บางท่านบางคนไม่ได้มีโอกาส เข้าไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวังเลย แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเสมอ ไปไหว้พระแก้ว สมใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าอยู่ ไกลๆใช้คำบูชาว่าพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเป็นต้นดังกล่าว แต่ถ้าหากว่ามีคำสั้นๆวารุกังสังวาตังวา วารุกังสังวาตังวา วารุกังสังวาตังวา นึกถึงองค์พระแก้วมรกต ซึ่งในปัจจุบันนี้ ทรงเครื่องทรงฤดูหนาว ทำให้เห็นเราเห็นความ พระพุทธรูปที่เขียว ใสสบาย อยู่ในใจของเรา พุทธภาวนาสั้นๆวารุกังสังวาตังวา วารุกังสังวาตังวา ภาวนาเรื่อยๆใจจะใส ใจจะเย็นเป็นสุข ขอท่านพระเถรานุเถระ ขอเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ซึ่งเป็นผู้มีบุญดังกล่าว เจริญพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล ยิ่งไปกว่านั้น ขอปวงชนชาวไทย ถวายพระพรชัยมงคลดังกล่าว นับเป็นบุญ เป็นวาสนา เป็นบารมียิ่งนัก แก่เราท่านทั้งหลาย ที่เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ใต้เบื้องพระยุคลบาทดังกล่าว สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง